สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง ABBAS Channel นะครับ มาวันนี้เรามาอยู่กับรายการ bkfc นะครับผมประจำวันที่ สาม เดือน เก้า ปี หกห้า นะผมคือวันนี้เลยนะผมและคู่เอกของเราคือพี่บัวขาวนะครับผมบอกเลย
เอาใจคนรักกีฬา แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก มีกลุ่มมวยพักยกให้คุณได้ดูมวยสด ฟรี ไฮไลท์ ฟรี เทียบราคาปอนด์ต่อปอนด์ rate ราคาที่ดีที่สุดในประเทศไทย แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ไม่ได้มีแค่มวยเขามีฟุตบอล บาสเกตบอล บอลไทย บอลนอก มวยไทย มวยนอก แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ครบจบในที่เดียว
นี่เป็นการต่อยสากลมือเปล่าครั้งแรกแล้วผมเป็นกติกามือเปล่าแล้วผมต้องบอกเลยรายการนี้เป็นรายการที่นิยมมากในต่างประเทศต้องห้ามกระพริบตาแล้วผมบอกเลยว่าคู่นี้ไม่ครบยกนะครับผมมาพี่บัวขาวก็แย็บต่อไปแย็บซ้ายต่อไปนะครับผมอากาศมวยอยู่นะครับผมคู่ต่อสู้บอกเนี่ยก็คู่ต่อสู้เนี่ยคือดีกรีไม่ธรรมดานะผมเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะครับผมต่อย เค วัน นะผมแต่ก็หยุดมวยไปนานแต่ซึ่งพี่บัวขาวอายุเยอะจริงแต่ยังได้ขยับอยู่ตลอดนะครับผมดูจากสรีระรูปร่างเนี่ยเราจะได้เปรียบเขาอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมมาแยบเข้าไปครับผมแตกนะครับผมมีการปาดเลือดเล็กน้อยนะครับโอ้โหแค่แยบอย่างเดียวแต่ยังว่ามือเปล่านะครับผมยังจดจดจ้องจ้องอยู่ยังใช้การแยบแบบ flicker นะครับผมที่เน้นความไวนะครับแยบอีกแล้วนะครับผมแยบอีกแล้วครับผมโอ้โหแยบอย่างเดียวอยู่หรือเปล่าครับผมมีอาการแล้วนะครับผมแยบโอ้โหโอ้ยลงท้องเอาจะฟ้องว่าโดนกระจับหรือเปล่านะครับผมโอ้ยต่อยต่อยเดินต่อยขวาฮุกฮุกฮุกล่วงลงไปแล้วนะครับผมจะขึ้นได้หรือไม่โดนต่อยที่ซี่โครงนะครับผมพี่พี่บัวขาวดูที่สันมือตัวเองว่าช้ำหรือบวมมากน้อยแค่ไหนนะครับผมลุกไหมลุกไหมโอเคไม่ลุกนะผมพี่บัวขาวก็ชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับผมต้องบอกเลยนะผมรายการ bkfc เนี่ยเป็นการต่อยแบบสองนาทีนะครับผมอ่าห้ายกสองนาทีนะครับผมและนี่เป็นครั้งแรกเลยที่พี่บัวขาวต่อยสากลในรูปแบบมือเปล่านะครับผมมือเปล่าล้วนๆโอ้โหผมบอกเลยว่าแม่งเป็นอะไรที่โหดมากนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูภาพช้านะครับผม มาดูภาพช้ากันนะครับผมพี่บัวขาว ต่อยแบบไหนต่อยอย่างไรนะครับผมแยบแบบไหนแยบแตกขนาดไหนนะครับผมต้องบอกเลยว่าเข้าสันมือล้วนๆนะ นี่ ทำให้โดนมีอาการล่อเสือเข้าถ้ำหรือเปล่านะครับผมสำหรับพี่บัวขาว นี่ไง โดนท้องครับ บากซ้าย อาจจะฟ้องว่าโดนกระจับแต่กรรมการเขาเห็นนะครับผม มึงโอ้โหนี่แหละซี่โครงนี่แหละ ซี่โครงนี่แหละนี่แหละโอ้โหนี่แหละเขาซี่โครงเนี่ยโคตรเจ็บ โอ้โหไม่ไม่คิดว่า
เอาใจคนรักกีฬา add เลยไทเกอร์หนึ่งสองหก มีกลุ่มมวยพักยกให้คุณได้ดูมวยสด ฟรี ไฮไลท์ ฟรี เทียบราคาปอนด์ต่อปอนด์ rate ราคาที่ดีที่สุดในประเทศไทย add เลยไทเกอร์หนึ่งสองหกไม่ได้มีแค่มวยเขามีฟุตบอล บาสเกตบอล บอลไทย บอลนอก มวยไทย มวยนอก add เลยไทเกอร์หนึ่งสองหกครบจบในที่เดียว
ว่า จะน็อกไวขนาดนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Your winner by knockout บัวขาวบัญชา
เป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับ